สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube ซี ยู Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านจันทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ หลายท่านก็อาจจะทราบนะคะว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องหมาน้องแมวของท่านที่บ้านเนี่ยไม่สบายเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านก็คงได้มีโอกาสนะคะ พาน้องหมาน้องแมวของท่านเนี่ยมาที่โรงพยาบาล สัตว์ของที่คณะสัตวแพทย์ของเรา วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะนอกเหนือจากโรงพยาบาลเนี่ยนะคะที่สำหรับน้องหมาน้องแมวที่เรารู้จักกันแล้วเนี่ยคณะสัตวแพทยศาสตร์เนี่ยเขายังมีศูนย์นวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์นวัตกรรมที่จัดตั้งขึ้นเนี่ยเพื่อเพิ่มฝึกทักษะในเรื่องของคลินิกทางด้านสัตวแพทย์ วันนี้เราก็จะมาคุยกันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์ชาลิกา หวังดี ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมเพื่อฝึกทักษะคลินิกทางสัตวแพทย์ ภาควิชาศัลยกรรมศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สุชานา
ค่ะโอ้ก่อนอื่นชื่อศูนย์ของอาจารย์ยาวมากเลยนะคะ
ยาวมาก <laughs> ค่ะ
ค่ะ ศูนย์ของอาจารย์นี่แบบน่าสนใจมากเลยค่ะเออ มันมันอายุ ของศูนย์นี่นานเท่าไหร่คะเพิ่งเกิดใช่ไหมคะอาจารย์
ของของศูนย์นี่อ่าใช่ค่ะอ่าศูนย์เนี่ยค่ะอ่าจัดตั้งแล้วก็ อ่าก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ประมาณสองปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เริ่มต้นโควิดพอดีค่ะแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
เราได้รับทุนจากอ่าจุฬาศตวรรษที่สองนะคะในการเอ่อปรับปรุงแล้วก็สร้างเป็นศูนย์ขึ้นมานะคะก็เอ่อตอนนี้ก็รวมประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
อืมค่ะแล้วจริงๆจุดประสงค์ของของศูนย์นี้นี่เพื่ออะไรคะเอ่อคงไม่ใช่แค่เพื่อให้กับเอ่อนิสิตนักศึกษามา มาฝึกทักษะอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์ช่วยช่วยเล่าจุดประสงค์ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเอ่อเริ่มต้นนะคะจากเนื่องจากว่าทางภาควิชาศัลยศาสตร์ของเราเนี่ยก็คือเอ่อสอนนิสิตให้หัดผ่าตัดนะคะก่อนที่จะเข้าสู่การฝึกปฏิบัติจริงบนคลินิกกับน้องหมาน้องแมวที่มีชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ในสมัยเริ่มต้นสมัยที่อาจารย์เป็นนักเรียนนะคะก็คือเราใช้เอ่อน้องหมาน้องแมวที่มีชีวิตมาวางยาสลบฝึกการผ่าตัดนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ในปัจจุบันเรื่อง
จะอ่า
จริยธรรมก็จะมีปัญหาเราก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นใช้สุนัขที่เป็นร่างแช่แข็งนะคะก็คือเป็นสุนัขที่เสียชีวิตเอามาแช่แข็งแล้วก็ทอมาใช้นะคะแต่ปัญหาของร่างแช่แข็งเนี่ยเขาจะเป็นพอทอออกมาแล้วมันจะมีน้ำแฉะใช่
อ๋อ อ่า ใช่ใช่
เราก็ สนใจนะคะในการที่จะ ผลิตร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่ก็จะมีอาจารย์ทางภาควิชาศัลยศาสตร์แล้วก็ชีวเคมีนะคะร่วมมือกันแล้วก็พัฒนาสูตรน้ำยาถนอมร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่นะคะเกิดขึ้น
อืม ก็คือเวลาผ่าก็คือเปรียบเสมือนเหมือนจริงๆเหมือนยังยังใหม่อยู่ยังสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือคือโดยข้อดีของเราเนี่ยก็คือร่างน้ำยาที่เราผลิตขึ้นเนี่ยไม่มีฟอร์มาลีนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ก่อความระคายเคืองกับดวงตาแล้วก็เวลาทำก็จะไม่แสบจมูกน้ำตาไหลนะคะ
อ๋อ เอ๊ะอาจารย์ถามนิดนึงแล้วแล้วสูตรเนี่ยอาจารย์บอกได้ไหมว่าสูตรอะไรเพราะอย่างของเปิ้ลที่ที่ที่วิทยาศาสตร์ทางทะเลเราต้องใช้ฟอร์มาลีนเนาะแล้วบางทีโอ้โหทั้งตาทั้งจมูกทั้งอะไร
<laughs> ใช่ ใช่ จะมีกลิ่นแสบตามากพอทำทำทำแลบไปน้ำตาไหล
มัน อ๋อ อ๋อ
<laughs> ค่ะ ก็คือจริงๆสูตรเนี่ยอ๋อเป็นเป็นทางอาจารย์หน่วยชีวเคมีกับ
อืม
อาจารย์ที่ภาควิชาศัลยศาสตร์คิดค้นถ้ายังไงอยากได้สูตรอาจจะติดต่อโดยตรงกับอาจารย์อาจารย์น่าจะน่าจะให้เพราะว่าเราก็
ค่ะ อ๋อ
บอกแนะนำนะคะกับอาจารย์กับอาจารย์คณาจารย์ทาง คณะสัตวแพทย์เชียงใหม่นะคะเกี่ยวกับสูตรน้ำยาต่างๆ
อืม แต่นี่ก็คือทำให้แบบว่าข้างในยังแบบว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเปรียบเสมือนแทนแทน
ใช่ใช่ค่ะคือใกล้เคียงของจริง
ฟอร์ฟอร์มาลีนและดีกว่าฟอร์มาลีนด้วยซ้ำหรือเปล่าคะสูตรนี้
ใช่ก็คือเนื่องจากว่าการใช้ร่างฟอร์มาลีนนะคะข้อเสียก็คือว่าโครงสร้างต่างๆจะแข็ง
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเส้นเลือดก็จะแข็งกล้ามเนื้อก็จะแข็งก็จะไม่เหมือนเสมือนจริงเพราะว่าเวลาที่เราไปผ่าตัดน้องหมาน้องแมวจริงๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
เนื้อเนื้อเยื่อเขาก็จะนิ่มจะมีเลือดออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
สูตรของการทำ น้ำยาของร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ช่วยช่วยช่วยเหลือมากนะคะทำให้
อืม อืม
เราสามารถได้พัฒนาฝึกหัดการเรียนรู้ทางด้านหัตถการของการผ่าตัดนะคะโดยที่
อืม
ใกล้เคียงกับความเป็นจริง
อื
ค่ะ
มค่ะเอ๊ะอาจารย์คะถ้าอย่างนี้เปิ้ลเคยทราบว่าของที่คณะแพทย์เรา
ค่ะ
ก็ก็มี ก็ก็คือมีท่านอาจารย์ใหญ่
ใช
นั่น่เองแต่ว่าตอนหลังๆก็เห็นว่าเขาก็เปิดให้กับเอ่อบุคคลภายนอกเอ่อพวกเอ่อบริษัทต่างๆที่สนใจที่จะมาฝึกทดลองอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาจอยได้อย่างของอาจารย์ก็เหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะก็คือวัตถุประสงค์หลักของทางศูนย์นะคะก็คือเพื่อรองรับการเรียนการสอนของนิสิตคณะสัตวแพทย์โดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
สถานการณ์โควิดนะคะก็ทำให้มีการจัดกลุ่มแบ่งกลุ่มแล้วก็
อืม
ให้นิสิตเหล่านี้ได้เข้ามาเรียนนะคะมีการทำ skill lab การเรียนด้วยตนเองการเรียนโดยการกลุ่มเรียนกลุ่มย่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธกิจหลักของเราก็คือ
อืม อืม
สนับสนุนการเรียนการสอนนะคะ
อืม
พันธกิจรองที่เราเรามีในศูนย์นวัตกรรมเพื่อฝึกทักษะคลินิกทางสัตวแพทย์เนี่ย
อืม อืม
ก็คือจะเป็นศูนย์เพื่องานบริการวิชาการนะคะโดยที่งานบริการวิชาการเนี่ยจากระยะเวลาประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีงานบริการวิชาการมากกว่า ยี่สิบ โครงการ
โอ้โห
ค่ะทั้งการผ่าตัดกระดูกการผ่าตัดระบบประสาทนะคะการ
ค่ะ
ฝังเข็มการทำเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราทำทุกอย่างรวมถึง
อืม
การใช้หรือว่าการฝึกหัดการใช้เครื่องมือทางการแพทย์นะคะของบริษัทเครื่องมือที่
อืม
ต้องการ ทดสอบนะคะคุณภาพของเครื่องมือหรือฝึกหัด
อืม
นิสิตแพทย์หรือว่านิสิตทางสัตวแพทย์แม้แต่คุณหมอเองให้หัดใช้เครื่องมือก็มีการมาติดต่อแล้วก็ใช้บริการที่ศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืมค่ะอาจารย์ขอขอย้อนกลับไปตอนต้นๆที่อาจารย์บอกว่าสมัยตอนที่อาจารย์เป็นนิสิตเนาะ
นิสิตค่ะ
อ๋อตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าเออเรายังไม่มีอย่างนี้เพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือว่าคือสมมติเอาหมาน้องแมวกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มา
ใช่ ใช่เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเราไม่ค่ะเมื่อก่อน
ฉีดให้เขาหลับเหรอคะแล้วก็ผ่าแต่เขาเขาจะตื่นขึ้นมาไหมหรือว่า
<laughs> ตื่นขึ้นมาค่ะตื่นขึ้นมาเมื่อเมื่อก่อนเราใช้สุนัขจากกทมที่เขาเป็นสุนัขจรจัดที่
อ๋อตื่นตื่นโอเค อ๋อ อ๋อ
ที่ไม่มีเจ้าของเขาก็เก็บมาให้เราได้เรียนเนาะเราก็จะผ่าตัดทำฝึกหัดนะคะน้องอาจจะโดนผ่าตัดสักห้าครั้งสิบครั้งนะคะพอตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ เราก็ยังตื่นขึ้นมาได้เนาะ
น้องก็ยังตื่นขึ้นมาค่ะแล้วก็สุดท้ายเราก็รับน้องหมาน้องแมวไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา
อ่า อ๋อแต่สมัยนั้นนี่อันนี้อันนี้ถามเพราะว่าแบบสมัยนั้นอย่างคือใช่มาฝึกแต่หมายแต่อย่างสมมติ
<laughs> ค่ะ
เอ่อเราจะตัดนู่นตัดนี่ก็คือว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่ว่าเราก็ต้องมาทำตรงนั้นโอเค
ใช่ ใช่น้อง ใช่เพื่อเพื่อให้เรามีความชำนาญแล้วก็ช่วยเหลื่อชีวิตอื่นๆต่อไปค่ะ
ใช อืมค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆพออาจารย์มีศูนย์นี้ขึ้นมันก็ดูทำให้มันดูมันเออดูในเรื่องของใช่ศีลธรรมอะไรพวกนี้จริยธรรมมันจรรยาบรรณพว่กนี้มันดูนั่นขึ้นอ่าค่ะแล้วแล้วณปัจจุบันจริงๆตอนนี้อาจารย์เราเรียกถูกไหมคะคืออย่างถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราเรียกเป็นอาจารย์ใหญ่
จรรยาบรรณใช ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
น้องหมาน้องแมวเราก็จะเรียกว่าเป็นอาจารย์
อาจารย์ใหญ่เหมือนกันอาจารย์อาจารย์ใหญ่น้องหมาอาจารย์ใหญ่น้องแมวค่ะ
อาจารย์ใหญ่เหมือนกัน น้องแมวตอนนี้ไม่ทราบว่าของที่ศูนย์ของอาจารย์มีมีอาจารย์ใหญ่ ประมาณสัก
อ๋อก็คือภายในหนึ่งปีนะคะเราจะผลิตอาจารย์ใหญ่สุนัขและอาจารย์ใหญ่น้องแมวเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยร่างนะคะรวมถึงเรา
เท่าไหร่คะ
ใช้อาจารย์ใหญ่ทางปศุสัตว์นะคะเช่นสุกร
อืม
แพะหรือว่าม้าหรือว่ามี
มาด้วยเหรอคะอาจารย์อาจารย์มี
มี ใช่แต่แต่เราจะเป็นชิ้นส่วน
มีที่เก็บไหมคะอ๋อพี่ก็จะสงสัยว่า
<laughs> ใช่ใช่ค่ะเราจะเป็นชิ้นส่วนเนื่องจากว่า
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เราเรามีห้องเย็นขนาดใหญ่นะคะที่สามารถเก็บร่างร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่ได้นะคะแต่ว่า
อ่าค่ะ
ถ้าเป็น สัตว์ปศุสัตว์ที่มีตัวขนาดใหญ่นะคะก็คืออาจจะเรื่องน้ำยาการเข้าสู่เนื้อเยื่อต่างๆอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มทำจาก
อืม อื ม
เป็นส่วนเช่นทำขาทำขาหน้าขาหลังอย่างนี้ก่อนค่ะ
อืมค่ะอันนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าจุดประสงค์หลักนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเพื่อฝึกทักษะของนิสิตอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆพอเริ่มมีนวัตกรรมศูนย์นวัตกรรมอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงของทักษะของนิสิต ของคณะสัตวแพทย์ไหมคะว่าเขามีทักษะดีขึ้นหรืออะไร
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยขณะนี้นะคะนิสิตที่ได้เรียนผ่านระบบ ห้องห้องเรียนศูนย์นวัตกรรมร่างนิ่มของเราเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นประมาณสองรุ่นที่ได้เรียนนะคะก็
อืม
จะจบออกไปน่าจะเป็นปีนี้
อื
<laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็รอรับ
ม
feedback ว่าหลังจากที่ฝึกไปเป็นยังไงนะคะโดยที่ก่อนที่นิสิตเช่นอย่างนิสิตปีหกชั้นปีที่หกก่อนจะขึ้นคลินิกนะคะได้มารักษาหรือว่าได้มาช่วยเหลือได้มาช่วยผ่าตัดจริงๆนะคะแล้วก็ให้เขาไปหัดแต่งตัวก่อนเพราะว่าในการทำศัลยกรรมเนี่ยการเตรียมตัวของคุณหมอจะมีความสำคัญจะต้องเตรียมตัวด้วยวิธีไร้เชื้อก็คือจะต้องไม่
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
contaminate หรือว่าทำการปนเปื้อนเชื้อเข้ามาในระหว่างการผ่าตัดนิสิตเขาก็จะใช้
อืม
ศูนย์นี้นะคะในการฝึกหัดเช่นฝึกใส่ถุงมือฝึกเย็บืแผล
ค่ะ อ ม
ฝึกใส่เสื้อฝึกพับผ้าฝึก เปิดเครื่องมือบนโต๊ะผ่าตัดเขาก็จะพอเขามาเห็นสถานการณ์จริงเขาก็จะเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อื มค่ะอันนี้ก็คือจำลองแบบจำลอง
ก็ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วอย่างพอในศูนย์ของอาจารย์เนี่ยเอ่อมันมีการฝึกผ่าทางด้านไหนบ้างคะส่วนใหญ่จะเป็นผ่าเนอะอาจารย์
ใช่เป็นฟืนผ่าค่ะค่ะ
ผ่าแล้วก็เย็บอะไรอย่างงี้เปล่าคะมันก็ไม่คุ้นเคย
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่มันเคยได้แต่ผ่าปลาผ่าสัตว์อะไรเงี้ยพวกอินเวอร์
อ่า เอ่อค่ะคือคือถ้าสมมติว่าเป็นนิสิตปีสี่นะคะนิสิตปีสี่ก็จะเป็นปีที่เอ่อย่างก้าวจากพรีคลินิกสู่คลินิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มหัดเย็บแผลเขาจะรู้ว่าการเย็บแผลการผูกเงื่อนเช่นถ้าเราต้องผูกเส้นเลือดจะต้องผูกยังไงนะคะเขาก็จะมีโมเดลนะคะให้หัดฝึกว่า
อืม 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 อืม
one hand tie two hand tie จะต้องผูกผูกเส้นเลือดแบบไหนแล้วก็หัดเย็บแผลเราก็จะใช้
อื ม
แบบจำลองตอนนี้เราเป็นตุ๊กตาเราก็จะผ่าตุ๊กตาน้องหมาแล้วก็ให้นิสิตเนี่ยได้หัดเย็บว่าการเย็บแผล
อ๋อ
pattern ต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่นิสิตได้ฝึกกับโมเดลต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีร่างนิ่มให้นะคะเขาก็จะทำการเตรียมร่างนิ่มน้องหมาเหมือนเตรียมผ่าตัดจริงเช่น
อืม อืม
การเปิดช่องท้องเขาก็จะคลุมผ้าผ่าตัด
อืม
แต่งตัวเตรียมโต๊ะผ่าตัดแล้วก็กรีดแผลแล้วก็
อืม
ทำ วิธีทำการหัตถการการผ่าตัดที่ทางคณาจารย์เนี่ยได้ assign ไปนะคะแล้วเขาก็จะเย็บแผลเหมือนจริงหมดเลยเหมือนเหมือนอย่างเช่นว่า
อืม
ฝึกในสัตว์มีชีวิตแต่ว่าใช้ร่างนิ่มแทนค่ะ
อืม อ๋อค่ะแล้วจริงๆก่อนที่จะออกรายการได้คุยกับอาจารย์นิดนึงอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ต่างประเทศนี่เขาให้ความสนใจเอ่อตรงนี้
ใช
ที่อยากที่จะมาใช้บริการของศูนย์อาจารย์เออทำไมล่ะคะเขาเขาผลิตอย่างเราไม่ได้เหรอ
่ ใช่ ค่ะก็คือเนื่องจากว่าข้อดีของเราก็คือการพัฒนาจริงๆเนี่ยโรงเรียนทางสัตวแพทย์ที่มีการใช้ร่างนิ่มนะคะ
อืม
รู้สึกว่า ของเราจะเป็นแห่งแรกในโลกที่มีการใช้ร่างนิ่มสัตว์เพื่อการเรียนการสอนจริงๆเนี่ยการใช้ร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่ของในคนเนี่ยมีใช้มามานานแล้วนะคะก็จะเป็นร่างนิ่ม
โอ้ ค่ะใช่
ทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะหรือแม้แต่เมืองไทยที่ที่มีการใช้ร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่ก็คือคณะแพทย์คณะแพทย์จุฬาของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ค่ะ ใช่
เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมร่างนิ่มเนี่ย มีประเทศไม่กี่ประเทศคิดค้นสูตรก็เลยอาจจะเป็นความลับนิดนึง
อ๋อโอเคเข้าใจเลยค่ะค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของเราคือพอเรามีร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่ทางต่างประเทศเขาก็จะไม่มี สัตว์ที่เป็นร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่เนี่ยฝึกจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะขาด
อืม
material นะคะในการที่จะใช้ในการฝึกหัดเช่นถ้าเราจะอยากจะฝึกหัดผ่าตัดกระดูกสันหลังหรือผ่าตัดกระดูกอย่างหนึ่งนะคะเราก็จะต้องมีโมเดลที่เหมาะสมซึ่ง
อืม อืม อืม
ร่างนิ่มเนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ
อืม
ในในในหัวข้อที่สองก็คือการใช้ ร่างของของสัตว์มีชีวิตนะคะซึ่งโมเดลที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นโมเดลสุกรนะคะเพราะว่า ในเรื่องของการฝึกหัดทางด้านการแพทย์นะคะก็คือสุกรก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ใกล้เคียงกับมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เครื่องมือหรือว่า
ค่ะ
ฝึกหัตถการบางอย่างนะคะเขาก็มีความสนใจในการใช้
อืม
ร่างน้องน้องสุกรเนี่ยมาฝึกหัดเพื่อเป็นการผ่าตัดนะคะ
อื
พอเขาทราบว่าทางเรามีงานงานบริการวิชาการซึ่งเราสามารถที่จะรองรับนะคะการฝึกถ้าเป็น
ม
ในร่างที่มีชีวิตก็คือได้ถึงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ คนนะคะในการเข้ามาใช่นะคะ
ต่อครั้งใช่ไหมคะโอ้ก็ใหญ่นะคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะเขาก็ติดต่อเข้ามาว่าอยากที่จะมาทำเวิร์กช็อปกับเรามาให้ความร่วมมือในด้านการ
อืม อืม
ทดลองหรือว่า หัดใช้เครื่องมือให้กับ คุณหมอนะคะ
อืม
นักศึกษาแพทย์หรือว่าแม้แต่คุณหมอทางด้านการแพทย์การสัตวแพทย์ต่างๆเข้า เข้ามา ติดต่อมากันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
อ่าโอ้โหอาจารย์ก็อืมคงคงแบบ ยุ่งนะยุ่งเยอะนะคะคราวนี้อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าฝึกทักษะแล้วจริงๆสมมุติถ้าเกิดมีเอ่อหน่วยงานไหนเนี่ยเขาสนใจว่าเขามีผลิตภัณฑ์เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆมาอะไรเงี้ยเขาอยากจะทดลองอันนี้ก็คือรวมอยู่ในนี้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่อย่างเช่นที่ที่ติดต่อมาล่าสุดก็คือการผ่าตัดโดยใช้
อืม
navigator ก็คือ
อืม
การผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์นำวิถีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะ
อ๋อ
มาใช้งานในศูนย์บริการเพราะเพราะว่าถ้าของเราเนี่ยเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นสิงคโปร์ของเราเนี่ยก็จะมีราคาที่ย่อมเยาถูกกว่าแล้วก็มีความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมืองไทยก็
อืม อืม ย่อมยาวอืม
ใครก็อยากมาใช่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ราคาไม่แพงแล้วก็ดีกว่าไปแบบต่างประเทศไปใน
<laughs> อ่า
United States อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าอืมมาเมืองไทยดีกว่า
อืม อ่
ค่ะ
ทำให้เปิ้ลนึกถึงนะเพราะว่าจริงๆเปิ้ลเปิ้ลเองเนี่ยเปิ้ลทำอยู่กับทะเลแล้วเราต้องมีฝังชิปในปลาโอ้เปิ้ลจำได้เลยคือเราก็ไม่เคยไปฝึกเนี่ยค่ะผ่าแล้วก็
ค่ะค่ะ อ่า ใช่
เย็บใช่ไหมคะไว้วันหลังเปิ้ลจะขออนุญาตไปไปแบบเพราะตอนนั้นที่ฝังฝังชิปเข้าไปในตัวปลาเสร็จแล้วก็
ใช่ ใช่มามาดูได้ค่ะ
คือร้อยเย็บเก็บกลับไปนะคะแล้วก็ปลามันก็ยังว่ายๆแล้วก็สงสารไอ้ปลามันจะเป็นยังไงอะไรหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีอย่างนี้เนี่ยจริงๆเราก็สามารถติดต่อไปที่อาจารย์ได้ใช่ไหมคะไปฝึก
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการผ่าเพอ
การผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็การเย็บอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ได้เลยค่ะแล้วก็อีกอันหนึงสิ่งสิ่งที่ที่ที่ทางศูนย์ให้บริการก็คือเอ่ออย่างเช่นถ้าสมมติว่าทางตัวอาจารย์เนี่ยเอ่ออยู่ภาควิชาศัลยศาสตร์ก็จะมีบทบาทในการสอนคุณหมอทางเอ่อในเรื่องของการผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยื
อืม ค่ะ อ ม
คุณหมอก็สามารถคุณหมอที่อยู่ตอนตอนนี้เราเปิดให้บริการก็คือเอ่อคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลสัตว์เล็กคณะสัตวแพทย์จุฬาก็คือถ้าสมมติว่าอยากที่จะฝึกหัดการผ่าตัดเช่นอาจจะต้องมีการผ่าตัดที่ยังไม่มีความชำนาญมากนักอยากจะฝึก
ค่ะ อืม
skill มือหรือว่าจะลองหัดทำก็คือสามารถติดต่อไปที่ศูนย์แล้วก็ขอใช้ร่างนิ่มเพื่อที่จะทำการ practice หรือว่าฝึกปฏิบัติการผ่าตัดก่อนที่จะไปรักษาสัตว์จริงให้มันเกิดความมั่นใจ
ค่ะ อืม
ความ มั่นใจในการรักษาแล้วก็การผ่าตัดได้ค่ะ
อ่าค่ะคราวนี้อาจารย์ขาถามนิดหนึ่งร่างเอ่อของน้องหมาน้องแมวเนี่ยค่ะที่บริจาคปีปีหนึ่งเยอะไหมคะอาจารย์
เอ่อปีปีหนึ่งเนี่ยจริงๆเราเราได้รับบริจาคค่อนข้างเยอะก็คือถ้าถ้าเทียบกันมาทุกอาทิตย์ก็จะเป็นห้า ห้าตัวสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ช่วงนะคะก็จะมีปัญหาช่วงที่มีภาวะโควิดก็คือเอ่อเราก็จะหยุดไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเราเรามี
อืม
website ที่เป็น Facebook นะคะศูนย์ไกลสัตว์อุทิศนะคะค่ะก็จะมีเจ้าของเนี่ยติดต่อเข้ามาบางทีมาขอทำเรื่องบริจาคตั้งแต่สุนัขยังไม่ตายก็มีจริงค่ะ
อืม อ๋อจริงเหรอคะอ๋อแล้วจริงๆทางอันนี้ถ้าถ้าติดติดต่ออย่างนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเราเราต้องมีบัตรเบิดใบเบยอะไรไหมคะเหมือนอย่างของคนอย่างเงี้ยร่างคนเรายังต้องมีบัตร
อ่า
ทางทางทางของคณะสัตวแพทย์ออกบัตรไหมคะหรือว่า
คือ <laughs> คือคือเนื่องจากว่าทางคณะสัตวแพทย์ยังยังคือรับว่าสุนัขตายแล้วก็ติดต่อมาณ
อ๋อโอเคค่ะ
ณบัดนั้นนะคะยังไม่ได้มีลงทะเบียนล่วงหน้าค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะแต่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 ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเพียงพอไหมคะกับในเรื่องของเอ่อ
อืม
ความความความต้องการเพื่อไปใช้ส่วนนี้ในเรื่องของการฝึกหัดที่อาจารย์บอกว่าอาทิตย์หนึ่งประมาณห้าหกเอ่อ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เอ่อน้องหมาน้องแมวอะนะคะครับ
คือคือจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าเพียงพอไหมถ้า เอ่อเราเปิดการเรียนการสอนอย่างแบบเต็มเต็มรูปแบบเพราะว่าตอนนี้ก็คือนิสิตก็จะอาจจะต้องได้เรียนแค่
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราเปิดการเรียนการสอนตามเต็มรูปแบบเนี่ยก็อาจจะ
อือฮึ
ไม่เพียงพอเท่าไหร่นะคะแต่เราก็พยายามที่จะหาทางเนื่องจากว่าข้อดีของร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่เนี่ยคือเมื่อเราใช้ไปหนึ่งครั้งเราสามารถเก็บรักษา
อืม อือฮึ
ไว้ในตู้เย็นแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่โดยระยะเวลาที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามถึงหก เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ก็ยาว
เราก็จะต้องมีการ record แล้วก็การจัดระเบียบในการใช้ร่างว่าเราจะต้องใช้ส่วนไหนก่อนนะคะแล้วก็เหลือส่วนไหนที่ยังไม่ใช้เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม อืม ค่ะแต่แต่มันเอ่ออาจารย์มีข้อเขาเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ
คือมีมีเกณฑ์ไหมคะ
อือฮึ
ว่าในการที่จะบริจาคร่างน้องหมาน้องแมวเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นยังไงต้อง perfect แค่ไหนหรือยังไง
ค่ะก็คือก็คือจริงๆนะคะก็คือจะต้องเป็นสัตว์ที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะสำคัญโดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้านะคะแล้วก็มีประวัติการทำวัคซีนรวมถึงว่าหลังจากที่น้องเสียชีวิตนะคะก็จะต้องส่งร่างหรือว่าติดต่อมาส่งร่างภายใน
อืมค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าถ้าเราได้ร่างที่มีคุณภาพดีนะคะเวลาที่เราผลิตร่างนิ่มอาจารย์ใหญ่ออกมาแล้วเนี่ยนิสิตก็สามารถที่จะเรียนกับร่างที่มีคุณภาพแต่ว่าถ้าร่างที่เก็บไว้นานหรือเก็บไม่ถูกวิธีเช่นไม่มีการแช่แช่บนน้ำแข็งมาก่อนหรือว่ามีการแช่เย็นมาก่อนเนี่ยก็จะเกิดการเน่าเสียก่อนที่เราจะไปฉีดน้ำยาร่างนิ่มก็จะทำให้เราได้ร่างที่ไม่ไม่สมบูรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะอันนี้อย่างอย่างของถ้าเกิดอย่างสมมติที่สัตวแพทย์ใช้เอ่อร่างของน้องหมาน้องแมวแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเอาอุทิศส่วนกุศลไปให้เหมือนอ่ย่างที่กับร่างของ
ใช ใช่ ค่ะ
อาจารย์ใหญ่เลยป่ะคะคือเผาเผา
เราจะมีการฌาปนกิจโดยที่
อ๋อ
เจ้าของที่มาบริจาคสุนัขและแมวเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะคะเราก็จะมีการ
ค่ะ
record นะคะแล้วก็มีที่อยู่ที่ติดต่อของเจ้าของนะคะพอถึงรอืบที่เราจะไปฌาปนกิจเราก็จะแจ้งไปทางเจ้าของเจ้าของสัตว์ว่าอยากที่จะเข้ามาร่วม
อ ม อืม
งานพิธีฌาปนกิจอาจารย์ใหญ่ด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม อ่าอ๋อก็ก็ดีนะคะน้องหมาน้องแมวก็จะได้แบบ
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วเราก็ให้นิสิตมีส่วนร่วมมีกิจกรรมเป็นคนดำเนินการเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่เรียนกับอาจารย์ใหญ่ร่างนิ่มเขาก็จะได้ไปส่งอาจารย์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ค่ะว่าอย่างอันนี้อาจารย์ขานิดนึงอย่างเปิ้ลว่าท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ฟังแล้วฟังอาจารย์อยู่ณขณะนี้คงสนใจเหมือนกันว่าเอ๊ะอย่างสมมติถ้าเกิด ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากที่จะเอ่อเกิดน้องหมาน้องแมวเป็นไรเนาะเอ่ออยากที่จะบริจาคสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะก็จริงๆเรามี Facebook นะคะศูนย์กายสัตว์อุทิศนะคะก็คือศูนย์กายสัตว์อุทิศค่ะ
ค่ะ ศูนย์อะไรนะคะอาจารย์ ศูนย์ไกลสัตว์อุทิศอ๋อค่ะ
อุทิศใช่ค่ะสามารถ search หาแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากติดต่อมาก็คือทางภาควิชาศัลยศาสตร์คณะสัตวแพทย์จุฬาก็คือเป็น
เสิร์ชเข้าไป อืม
มีหน่วยงานที่คอยให้ข้อมูลนะคะแล้วก็บอกขั้นตอนนะคะในการที่เราจะรับบริจาคร่างค่ะ
ค่ะ อาค่ะหรือว่าไม่ใช่แค่บริจาคอย่างเดียวแต่สมมติถ้าทางหน่วยงานไหนหรือบริษัทไหน
ค่ะ ค่ะ
สนใจที่จะมาฝึกมา train กับอาจารย์ก็ติดต่อที่
ใช่ ติดต่อที่ภาควิชาศัลยศาสตร์ได้เลยใช่ค่ะ
ภาควิชาเลยค่ะเอ่อหรือที่ Facebook อันนั้นได้ไหมคะหรือจะ
อ่าเราจะมี Facebook ของอ่า เดี๋ยวจะให้อาจารย์ไว้นะคะอาจจะมีรายละเอียดยาวนิดนึงก็จะเป็น
โอเคได้ ได้ค่ะ
Facebook ของ ศูนย์นะคะนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนแล้วก็รวมถึง
อืม
อีเมลนะคะที่เขาก็จะติดต่อมาสอบถามเพราะว่าหลังจากที่เรามี
อืม
ผู้เข้าอบรมนะคะจากประเทศต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาได้อบรมก็จะมีอีเมลถามมาเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่จะจัดงานอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
ค่ะ
แหมก็เอ่อเป็นศูนย์ที่เพื่อนว่า เอ่อแน่นอนไม่ใช่แค่จะช่วยเสริมทักษะของนิสิตของจุฬาของเราที่เรียนสัตวแพทย์เนี่ยให้ให้ให้แบบว่าโอ้ดีดีมากแล้วเนี่ยเราเป็นเป็นหน่วยที่ยังบริการให้กับหน่วยงานข้างนอก
ถูกข้างนอก
นะคะแล้วก็รวมทั้งต่างประเทศด้วยนะก็เป็นเป็นเป็นเรื่องอะไรที่ที่ที่ดีมากเลยนะคะก็น่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ